สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับ หลายคนนะครับมีข้อสงสัยว่าทำไมเราลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้ว ยังอยู่ในสถานะที่ 2 แล้วทำไมถึงไม่สามารถลงทะเบียนแอปทางรัฐได้ มีแต่ให้เราเข้าสู่ระบบมันคืออะไร เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยและเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐแบบง่ายๆไปด้วยกันนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วนะครับผ่านแอปทางรัฐ โดยที่เราไม่ได้เข้าสู่ระบบแอปทางรัฐนะครับ ยังอยู่ในสถานะที่ 2 นั่นหมายความว่าเราได้ลงทะเบียนสำเร็จนะครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตน KYC เท่านั้นเองนะครับ หรือยังไม่ได้สมัครแอปทางรัฐ และได้ยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับ สถานะมันก็เลยขึ้นที่ 2 นะครับ อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมแอปทางรัฐนะครับ ไม่มีปุ่มให้กดลงทะเบียน มีแต่ให้เราเข้าสู่ระบบตามรูปภาพนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับแอปทางรัฐนะครับกำลังปรับปรุงระบบอยู่นะครับ อาจจะไม่มีปุ่มให้เรากดลงทะเบียนนะครับ ให้เรารอไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐ มีวิธีเข้าสู่ระบบง่ายๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปลงทะเบียนที่ DGA Digital ID นะครับ DGA Digital ID มันคืออะไร DGA Digital ID คือเป็นการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลจากภาครัฐนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นผู้ให้บริการแอปทางรัฐนั่นเองนะครับ ถ้าเราเข้าไปลงทะเบียน DGA Digital ID นะครับ เราก็สามารถใช้บริการหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้นะครับ อย่างเช่น เข้าสู่ระบบแอปทางรัฐ โดยใช้ Username และ Password ตัวเดียวกันนะครับ แต่เราต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก่อนนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ DGA Digital ID นะครับ หรือจะค้นหาใน Google ก็ได้นะครับ ค้นหาคำว่า DGA Digital ID นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นหน้าตาเว็บไซต์ DGA Digital ID แบบนี้นะครับ ให้เรากดมุมขวามือข้างบนสุดนะครับ กดคำว่าลงทะเบียนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลนะครับ ติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดยินยอม กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรา 13 หลักนะครับ แล้วกดตรงที่รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น ชื่อจริงภาษาไทย ชื่อกลางนะครับ ถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับ แล้วก็นามสกุลภาษาไทยนะครับ วันเดือนปีเกิดกรอกให้เรียบร้อยนะครับ จอแสดงผลมันอาจจะแตกต่างกันออกไปนิดหน่อยนะครับ บางคนแสดงผลแนวนอนนะครับ อันนี้ให้เรากรอกตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากรอกหมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งาน username นะครับให้เรากรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะเราต้องเอาไว้ใช้เข้าสู่ระบบแอปทางรัฐนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับเพื่อเอาไว้ใช้เข้าสู่ระบบแอปทางรัฐนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วกดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับแล้วกดรับ OTP นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรารับ OTP ที่ส่งมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้เราเอามากรอกไว้ตรงช่องนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราตรวจสอบข้อมูลของเราว่าถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าถูกต้องให้กดยืนยันข้อมูลได้เลยนะครับ ลงทะเบียนสำเร็จ เสร็จแล้วนะครับให้เรากลับมาที่แอปทางรัฐนะครับแล้วกดตรงที่เข้าสู่ระบบ จากนั้นนะครับให้เรานำ username และ password นะครับที่เราลงทะเบียนไว้กับ DGA Digital ID มากรอกนะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับให้เราตั้งรหัส PIN 6 หลักเพื่อเข้าใช้งานแอปครั้งต่อไปนะครับให้กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับให้เราตั้งรหัส PIN 6 หลักได้เลยนะครับแล้วก็ยืนยันรหัส PIN อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าโทรศัพท์ของเรามีฟังก์ชันการสแกนลายนิ้วมือนะครับให้กดเปิดใช้งานนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเปิดนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐได้นะครับให้กดตรงที่ตรวจสอบสถานะนะครับสถานะของเราก็จะอยู่ที่ 3 นะครับนั่นหมายความว่าเราได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทและยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เรารอการตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากสมัครนะครับยังอยู่ในสถานะที่2นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่าเราได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางระบบได้รับข้อมูลของเราเรียบร้อยนะครับเพียงแต่เราไม่ได้ยืนยันตัวตนเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวในแอปทางรัฐก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับให้เราลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับพิมพ์คำว่ามีประโยชน์ด้วยนะครับสวัสดีครับ